สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนสีแชทใน IG นะคะ ก็คือ IG เขาได้อัปเดตใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่ 2021 นะคะ เขาก็อัปเดตแชทของ IG นะคะ ให้เราสามารถเปลี่ยนสี IG ได้เหมือนกับ Messenger Facebook เลยนะคะ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะก็คือให้เรากดไปที่แชทด้านบนเลยนะคะ จากนั้นเราก็เลือกแชทของใครสักคนนะคะ ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีแชทนะคะ เลือกไปเลยจากนั้นเราสังเกตตรงตัว i ด้านบนขวานะคะ ที่เป็นตัว i แล้วก็วงกลมล้อมรอบนะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เราไปเลือกที่ธีมนะคะ จะมีสีเป็นวงกลมอยู่สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเด้งธีมของแชท ธีมการแชทขึ้นมานะคะ มีเยอะมาก เพื่อนๆก็เลือกสีตามที่ชอบได้เลย จะมีทั้งสีที่เป็นแบบผสมสีกันนะคะ แล้วก็สีแบบเดี่ยวๆแบบนี้เลย เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีม่วง เราลองกลับไปดูที่แชทนะคะว่าแชทเปลี่ยนสีหรือยังค่ะ เนี่ยแชทเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีม่วงโอ้ยน่ารักมาก ต่อไปมันก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ที่เขาเพิ่มขึ้นมา ก็คือจะเป็นโหมดเซลฟี่นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่อีโมจิด้านล่างได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักนะคะ ไว้ให้เราเลือกเยอะมาก แล้วก็จะมีภาพกิฟต์นะคะ ภาพกิฟต์ก็มี แล้วเราสามารถค้นหาได้ใหม่นะคะ อันนี้เขาจะอัปเดตให้ทุกวันนะ แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าจะมีปุ่มเซลฟี่ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คือถ้าเรากดเข้าไปแล้วเขาจะให้เราถ่ายรูปตัวเองนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพแบบบูมเมอแรงนะคะ จะมีสติกเกอร์ต่างๆให้เราใช้นะคะ ลองเล่นดูนะ สามารถตั้งเวลาถ่ายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ลองตั้งเวลาก่อน แล้วก็กดถ่ายปุ่มตรงกลางได้เลย แล้วเขาก็จะนับ 3 วินะคะ แบบนี้ แล้วก็รอประมวลผลสักครู่นะคะ เขาก็จะแสดงตัวอย่าง ถ้าเรากดส่งก็กดปุ่มสีดำได้เลย เนี่ย ส่งมาหาเพื่อนแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เขาได้เพิ่มฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ก็คือให้เรากดค้างไว้ที่ข้อความนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เหมือนกันกับ Messenger ของ Facebook เลยนะคะ เวลาที่เราจะทำแล้วก็กดแช่ที่ข้อความไว้นะคะ แล้วก็เลือกอีโมจิได้เลย เท่านี้นะคะ สำหรับวิธีการทำการเปลี่ยนสีแชท การถ่ายรูปเซลฟี่ แล้วก็การแสดงความรู้สึกแบบนี้ก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปดูของเพื่อนๆนะคะว่าเขาอัปเดตให้หรือยัง ถ้ายังไม่อัปเดตแล้วก็ลองไปอัปเดตแอปเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ